มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ วันที่ 6 ถึง 10 สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิด ขึ้นกับชาววันเสาร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น คลิปนี้แม่หมอมาช้า2 วัน ขออภัยด้วยนะคะ แม่หมอไม่ค่อยสบายเลยพักผ่อน วันนี้มาแล้วค่ะ วันที่ 6 ชาววันเสาร์ ให้ถือเป็นการดูย้อนหลังนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาไม้เท้า เรียกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ สิ่งที่คุณทำ คุณมีอะไรที่โดดเด่นเหนือผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการงาน คุณจะเด่นด้านบุคลิก ความเก่ง ความสามารถ การพูดจา หรือว่า อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีความเด่น มีจุดเด่น อย่างนี้นะคะ ทำให้การงานของคุณสำเร็จ มีชื่อเสียง แล้วก็ได้ตำแหน่งงานอย่างนี้นะคะ การเรียนการสอบก็ สำเร็จ เรียกว่าสิ่งที่คุณได้มาวันนี้ เพราะความเก่งด้านใดด้านหนึ่ง มีความสามารถเฉพาะตัว อย่างนี้ วันนี้ การงาน ยังคงดำเนินต่อไป ยังอยู่ในความมั่นคงนะคะ สิ่งที่คุณทำ มาถึงวันที่ 7 คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า การเรียนรู้เพิ่มเติม คุณอาจจะหาความรู้เพิ่ม จากที่ใดที่หนึ่งที่คุณสนใจ ค่อยเรียนรู้ไปเป็น เรียนแบบคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะ เพื่อเสริมความรู้ หรือว่าคุณเป็นคนสอนคนอื่นก็ได้ ลูกหลานบริวาร ที่คุณสอนเขา เขาก็ ทำออกมาได้ดี ถ้าคุณมีลูกมีหลานหรือมีลูกน้อง เขาเป็นเด็กที่ขยันเอาการเอางาน แล้วก็เชื่อ ในการบอกกล่าว การบังคับของคุณ คือบังคับบัญชานะคะ การดูแลของคุณ ไม่ออกนอกลู่นอกทางประมาณนี้นะคะ มาถึงวันที่ 8 ค่ะ ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ การเงินมั่นคงค่ะ แล้วก็ราบรื่นวันนี้การเดินทางก็ประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรติดขัดเรื่องเงินนะคะ มาถึงวันที่ 9 ค่ะ ชาววันเสาร์ เป็นไพ่ของคนที่มีประสบการณ์ด้านการงาน หรือว่าการเรียน คุณได้ผ่านบททดสอบที่ยากลำบาก มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้สิ่งใดที่คุณทำ เรื่องผลประโยชน์คุณไม่เป็นรองใคร คุณมีไหวพริบ มีความสามารถพิเศษ คุณชนะค่ะวันนี้ ตำแหน่งเป็นของคุณ ชัยชนะเป็นของคุณ เรียกว่าประสบการณ์เพียบนะคะ สำหรับชาววันเสาร์ มาถึงวันที่ 10 ค่ะ คุณได้ไพ่5ถ้วย อดีต ที่ไม่ค่อยสวย ยังอยู่ในความทรงจำ ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรมา วันนี้คุณนั่งนึกถึงวันเก่าๆ บางคนอาจจะเศร้า คุณก็ คือ เราน่ะ นึกถึงวันเวลาที่ผ่านไปแล้วได้ทุกคนค่ะ แต่ไม่ควรเก็บมาเศร้าใจ เพราะอดีตไม่ว่ามันจะ ไม่ดี มันก็ผ่านไปแล้ว อดีตที่ดี มันก็ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันสำคัญที่สุดนะคะ สำหรับชาววันเสาร์ ถ้าเราสร้างปัจจุบันให้ดี ในทุกวัน อนาคตย่อมดีแน่นอนค่ะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันเสาร์ค่ะ นำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ ทุกคนมีอดีตค่ะ แต่มันก็คืออดีต เรามีแค่วันนี้เท่านั้น วันนี้ก็คือปัจจุบันค่ะ อนาคตเราไม่รู้หรอก ทำวันนี้นะคะให้ดีที่สุด รักในสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน ถ้าเป็นความรัก ก็รัก คนที่อยู่กับเราในปัจจุบันนี้ เพราะสิ่งที่คุณมีเหลืออยู่วันนี้ คือ ปัจจุบันไม่ใช่อดีตค่ะ แม่หมออยากขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ที่เปิดโอกาส ถึงการเรียนรู้การส่งข่าวสาร พลังงานดีๆ ถึงคนทั่วโลก เรียกว่าให้ความรู้ให้โอกาส ให้เปิดโลกที่กว้างไกล ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ